วันพิเศษนีเรากำวิจนะนิวส์จันทร์ิงพอ๊ะรีดิวเซนช์เปลวังโกน่าขับจาลักาไอ้แต่นี่น้บ้าสตาร์โปรช่วยสิผังสืบถูกเขียนตอนได้จิงพปะมุ่งชิกานีเพทอนสนาม่นาเร่ได้ลมังเพย์ชนสีกุ้งยา่มาโมเข่งเจะพอดเข่งจูบมินิซุมชีมีตาเป็นชิกรูมีกาเหชิสเนกทศนิพน์มงามงาฉนั้นเด็กกูเข่งกรูมีตาเป็นชิกรูมีกาเหชสิสเน็กทศนิน์ซุมเนธา တနိမိသားလခေါန်းနောင်းပွေရငါရဲတိုင်နီနာလုနာရှိကနေသာဘုတအိုဂင်ဝေါင္နောမှုင္မှုကလုံကတာခမကောက်ခန်င္င္အိုင်မှုွှာလောမလောင်စံကုံဖြိုလုနာမတူရှင်င္ရှီကူပိုးပူဝိုင်လုံ့တမရိမနာကုံဖြိုတမင္င္လာမ်ရှင်င္မှုကလုံမူလခမယံမြင့်ျံျံစံဖိုဘေရှင်င္နမ်လာယာအိုင်မြင့်ျံျံတပ်နိခုနာရှင်င္မှုကလုံເທ်တောက်ကြီးမရေမကာပြမန်ပိုင်ပူမဆေလမ်မွနိင္ကေနွာအိန္ဒိုဂျီကင်ရာ ไอ้บิูมันรียกมาแกมีครันเดเพียนชมูชหมดวัยยิ่มเพียนทับก้นนูมาสตาโปรลมันตากินรามชามีชิรันเพยเรื่อมัดไอชิกาไอศิกาเนี่เท่าพังสุดหน้าศิกาเนเพยมีจิน่าเนย้อจันทรมันแกมกุนิสอกคนใจเพยตามมา่นจนมันอริผู้ดาวกินหวังนกมุงมุกลมกตาขามเกขันง่ายมุงสวะลมลงงคมพลุนามันตั shinning chigu paw prui lungchingma tamngan na manugata lunga yalam na cheluai autobustatha pawai lungchingma the nombusthatha pawai lungchingma ngan na phanla khong ngai re nomungmurem cha ni go ya aten kun re menu munomna lut lungai che glo lu glo shalam yak khakwa imjo sina khane dam sha yong munadram lungchingma tamngailam kinam sarangaya na jun sunai ma akibude o เขาขับข <hel> ึ้นเกาะขึนเลยไม่รู้ยังยังกูว่ายงเจ้าจิ๋วขันดำเลยอยากยืมรถแต่ในนี้กูปี่ไม่รู้จักนะกูชอบมองด่หน้ามานจีแต่เจ้าจิ๋วจีมองไปง่าอย่างกูเอ๊ะหน้าอย่างกไม่รู้จีจีขันดำเลยใจยังเปลยนเลยมากจีกับ้างนาชนะหนึ่งเซินท่ะตัดวันนั้นนะลงจังมากคันเริมง่ายเลยตามชายล้อยนี่ก็และวนั่ามิตรกุมพลับเสนมีจันทร์ดราดูตามไอ้ละมุงเจริไว a u t o b s ตาดชาปว่วยจึงมาในช้านะงำตัวนนเพะไม่เร็มชานี่กลงกุงตาคนาไปตามไงลำเจรไว้แต่ลงุงจะมาก็าจอยมีท่าเหมียนก p บพอหลับเซนมิมุนสนุนตรมัยยมรวยลำสุนัยเรยมงช่วนนี่ก็ในาน้บัสตาชาปว่วยลุงจึงมาในเพะลาไงาลำม,มงเจริไว้ช่กูมุกลงหลีขามียาน မြင့်ပြန်သံဖိုးဖေရှိင္လာမလာယာအမြင့်ပြန်တပ်နိခုနာရှီဂုမှုကလုံထေတောက်ကြီးမရေမကာပြမန်ပိုက်ပူမဆယ်ရေလာရှီဂုမှုကလုံကိနမ်ရှာလင္ခိုင်ကွန်ချေလုဟိုင်ရှီဂုမှုကလုံမလီခာမယံသာသံဖိုးရှိင္လာမမထူဒူရှင္င္အိုင်မြင့်ပြန်တပ်ခလာယာအစီခလာယာစနိချစ်စနိခလာယာစနိချင်းဆတ်ထေခလာယာမလီဆိုင်ရှိမင္အပြေဖုံနီကိုရှီဂုမှုကလုံထေတောက်ကြီးမရေမကာပြမန်ပူမတိုင်ရေလာ กินน้ำชาไนสุวนมี่ตอนมาได้งานทีฉันถืดกำมือจะทู่งเรียววะเดะจากลีนีเชลทาเดลุงงามไอแต่ฉางกาชูกุ <hacia S 2> มุล <PAUL. S 2> <royalty> ุงกตาตูชางไเยียนเพียนสังพอกรุกอโนมบาสตาสเนียจะพอคิงชิงไงดรามชากะตามุลุงกาไปยูมาไซเทขาดลำติยังสังพอนสาโกนาลังนักบานิกกามือในเรื่อเจลุไอ กลับมาอยู่ให้ฉลาดได้ถึงยังกลับไปได้ช่วยกูก็มากกลับไปซังพ่อติ๋วก็น่าชนะกัดคันง่ายนี่เพะสัตว์มัดดีนะพี่ไอ้ก็พี่ชาไม่ได้ไงขิงมีขิงคงแต่คู่พี่ไอ้งาดุดอันนี้ก็น่ะงาเพะพี่กลับมาอยู่ได้กลกับนายุหมัดไอเร่เย็นเช่นซังพ่ออันจาก่อนหลังหนังกระบานนี่กลับว่าไอเจนกวยเย็นไหวมุงชวนนี่กก็ย่าเตือนติ้งนางห้าฉลาดได้ไปห้าตัวใส่แรกน่ะ ลังนักกบากับตัดไอเจนอุงกระเานงามมัดไลังนักกบานี้ม่จอคริสสังงามหมยเรยยาเด่นจึงพอมุงกตาเมียนเพียนตับเจกงเอ็นีลบราลเพียงมาซละจ่างงายไรน่เมียนเพียนตับก่อนเพียมันทุ่ยนีเจมิวกตาชราช่างไล่ลำนีมงง่ายทุ่ยรยมุ่ยิงกินวางอินโดจีกินราไอลีดูมเร่ามกามีครั่เจเพีชมูชมดไวเมียนเพียนตับก่อน เร่งบอสตาเพราะมันชักินราเมศรามาล r ชีรัมเพริมัดไวลัมเจ้าลุยเพื่อนชมูชมัดไวลัมก็ยิ้สุนกลองไก่กินรามศร์นิเพริมัดไวร้ายนะย่าเจนมาสรางดูเจ้ชีลาลามกินรามศรล่งไงมิจนาข่าสัจนนยุทธนายมาชาอยู่มกยักที่ชมันได้ก็เลยนั่ดูชันแบบนี้กันนะคนาตัวมาตวกด้นยเดี๋ยวเขาจไปอย่ีนี่กันเดี๋ยว s ะคนน่าคันนี้นา้สงัมุ่ม่ไปชรอางเ ເດດອັງການແດ່ປະມານຄຸມຊມັດຕະບກໍກະແອດຸງມະລີຊິມະລີເຊຊောင်းວະມະເລໃຕ້ເລຍໍມະກາວໄລ່ນ້ອງຄູມະກາວນຸນບາຊຕາມງາຢະໄຊກູຣະຊນີຈາມຈັນບິນວານນາມິນພິນດະມະກາຄຣາມະຈິໄອນີງາຍມຈໍມະກາວຄະນາຢີຊຸນຄໍນານີເຜີວັນນະດກໍຕາອີລໍາເຜີມົງຊະນາເດດກິວະແດ່ເດຂະນາຄໍນາວໍອານວໍເດຍີຍນໍດຍໍມະກໍຕາຍໍລະດັ່ງນັ້ນເດຂະນາບາຍວໍມະຈໍມຸຈິຊິຕີມົດເຢກເດ ทพมันโกเกณารชานิเพนำเดริมมดวานามเรียเด็กไปเลววายลังงาเชียเปมังเจลวายเรลีตุมกจารูนามตูแชะมโนรูนามตูโมยินมุดลุมก็ไง่ามเรีกรุนะเขาหน้าหนีชะนสีไหนสีใครนามาตูถึงใครพผตอนได้ก็มันนี่ล็อกแข็งแชะเขาหน้าก็รวยนี่มาตัมาใครวายเรเขาหน้าก็รวยนี่มาดงใครมามแชะสเปรนลีนิเพ လုနာတဲ့ခိုင်မိုက်ဖန်ဖေမရိယာနာကုမ္ပဏီနေရိုင်းမကြမတုတ်ဝရဲလမ်ဟဲလုံမရဲကိုငိုင်ခေါနာကလွေမရှာလငါရနာစန်ဆူနိုင်ညေမဒီကုံမှုဒီ리고ကျွန်တော်ဆဲရတယ်လေဆိုမြန်မာနိုင်ငံမှာဖေးချစ်စီတွေကပါလဲလို့မရိယာနာကုမ္ပဏီနေဖေဖာမကြအန်တဲ့မတုတ်အီငါယံ ညန်မှုန်သာဆောင်တဲ့နာမပင်းနီထေငွန်ကြိုင်လမ်နီင ாய் ရေတိမ်ကကြဝန်အန်စီနှစီပဝိုက်တန်ဆမ်နီနာကမနီင ாய் အဆူရမကနာမုန်ကကြဝန်မရီနာဥဖုန်နေဖဲကလောတေအန်သီနာရိုင်းနေဖဲမကြွင်ပစ်မတ်ခါကလောယာအီလမ်င ாய் တိုင်ဇွန်ရေနီင ாய் မကြောခေါနာကလွယ်နေကောကြကွန်ထရိုးလွယ်နေဖဲတုတ်အိုင်တန်ဂျေမဆူအိုင်မနုရှ်နမ်ခရမိုက်ထေအတန်သာခန်နာမနုရှ်ရဲလမ်နီင ாய் မကြော ဆုံမချည်အလံကြီးခရုမ်ရှာတိုင်ငန်နာပင်ဒါမရဲကောနာခေါနာကလွယ်မရှာလငယ်မုန်ယာနာစွန်ဆိုင်ကျွန်တော်ရှင်မအခဲခဲလေးရာဒီကုံတွေတိုင်းဆိုင်ရာလေးတွေပေါ်တော့အဲဝေရချာကျွန်တော်ရှင်မတွေပိုးယုံငါမေအထည်นี่ခေါနာမရကောမရီနာนี่လေ यी သူမရီနာမတူจักရုံငါအိရေငါယန်ကိုမရီအိနီဝါမနူကဲရှင်ညမြမာအိုင်ကျွေကွန်ခော့မစုကတူအိုင်လေ यी တေဆောင်ကနာသူจัก샵နာကလောရိုင်မကြจัก샵မနူဆောမနူလီတမနူစင်မကောင်မနူဖုနာမတူရိုင်ဂွန်စီတီချေ တန်လာမနိုထောလာမနိုညကိုလမုကားတဲ့ကုနယ်ထခဏနာဧကမိထဆန်မဆုံကနာဆန်မငါဒုခရာချိုရဲလမ်ချေလူဝိုင်တေဇွန်ပိနလမ်နီငါအိမချောပင်ဟေပင်တာဟေလောဘလူးမုကလုမ်နမ္မာလေမီတောင်းအင်ခဏနာမရေနီကိုမရေနာစလန်နီတဲ့ခေါနာမဒုနီကိုကမ္ပဏီတဲ့မဒုမခိုင်ဝါမအိရဲ โอไมครอนปินงาไอเดนชัดลุช่าชามาอยู่ไอมิดลองไอเนียมาดูลุช่านี้โอไมครอนกับพระอานาลโลวัยพังไม่ชาลบมาลองทะลุช่าชามาอยู่ไอมิดรองวายแพะมูรูง่ายลุชาอี่ใช่มาจอคมครั้งทะคำเจนด้วยองุณอสัมย้อมวันนะประกาศโยกะอนานี่ปินว่าเฉง่ายแต่มาจอคมครั้งองุณรองนาม,มาดูชายารายลุชานี่ก็พะสตูลุราย ผ่าก็คำจาละมะมาดูฮักคิวตรงไหลุกชาไรไง่ายซุปกะโหลกไร,กร่ฉันงานนี้เพะแก่คราสตูจขุดนาะกระเทาะไอเตนดูยังยูโครมจริเไออนาเพะเขมสาชงุนยังไงน้ำซีน้ำโซน้ำโดนน้ำหนำับชายอะไรสลาะหลับจิงครังจิงครังมะไกน้ำปันจิงครังนี้ใช่ก็อาหารระดับโลโละล,ะลุนนะา Re การ์ฟเวอรี่คุค้มครองเพริ่งกุนเอาไว้ไอชะเรานะอาอคิวโจอ,อย่างง่ายขาเพร่งเด่นิมีลีตาละคล่องเชียงไรดีตาผสมลุย่ยไหชูไม,ม่สาวลอยตุยไออินเซน,นี่เพริ่งชียงชารายไม่เบียนในไรยังที่นั่งดังชายเพร่งโลโลชายอยูคุค้มครองกุนไงอย่างเชะโยกาอันนาเพร่งคำเจนลูนาเร่แต่เมเจอที่นั่งก็นักกับพระอันาผึ้งครา กงบมากับมาร์กสชิกับนึกถ้าเาชนะไร้ชาชิงกัรเล็กของเามิจินาลนิวส์ชาเนียสิกาเน่เพเว็บไซต์เฟสบุ๊คยูทูบมิจินาลนิวส์ชาเน่แอปนิเทมิซิมะชินิสกุนาเรดิโอเซนช์เวเล่ามันนีทักโมคามาจัดตามัยงาไซเรชิกามาจัดงาไอนัวฟุนาวนิโย 唔一樣深色，暗色咯。